สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับ Walk One Day with Civic eg นะครับ ก็ วันนี้ผมไปมอเหมือนเดิมนะ แต่ว่ามีเรียนบ่าย แต่ตอนนี้เป็นเวลา สิบโมงสิบเก้านะ ก็เดี๋ยวผมจะแวะไปล้างรถก่อน แล้วก็ค่อยเข้ามอเนาะ ก็ อัปเดตรถผมจาก อี พี ที่แล้วนะครับ ก็ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนอกจากข้างหลังครับ เห็นไหมครับ <laughs> ใช่ครับ กันชนหายครับทุกคน โดนอุบัติเหตุนิดหน่อยครับ เขาก็มาชนท้ายผม ทำให้กันชนหลุด แล้วก็เรื่องคดีก็ อืม เขาไม่ยอมรับว่าเขาผิดอะไร เขาก็ไม่รู้ครับ เขาบอกเขาผมไปตัดหน้าเขาอะไร หลักฐานผมก็มีชัดเจนเนาะ มีกล้องหน้ารถ มีอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็ดิ้นไปเรื่อย ก็ช่างมันเรื่องนั้น นี่ครับ เราก็จะเห็นทรง นี่เตี้ยลง ผมโหลดมาเพิ่มนะ ผมเปลี่ยนโช้ค ผมเพิ่งเปลี่ยนมาเมื่อวานเลยโช้คเนี่ย นี่ข้างหลังทรงประมาณนี้ ข้างหน้าก็สูงกว่าข้างหลังนิดหน่อย นี่เป็นประมาณนี้เนาะ ก็เดี๋ยวผมจะแวะไปล้างรถแถวธรรมศาสตร์ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยเข้ามอ โอเค ไปกันเลยครับทุกคน นี่นะครับทุกคนก็ หลังเปลี่ยนท่อมาก็คือเงียบกริบเลยนะทุกคน เงียบมาก ไม่ได้ยินเสียงอะไรนะครับ ขับมาเมื่อกี้คือแบบ ได้ยินแต่เสียงเครื่อง เสียงยาง เสียงวิทยุ นั่นเลย เงียบมากทุกคน แล้วก็ฟีลลิ่งก็คือรู้สึก รถมัน balance อะตอนแรกจากของเราที่แบบหน้ามันทิ่มอย่างเงี้ยพอหลังมันโด่งใช่ไหม ตอนนี้มันก็กลับมาเป็นประมาณนี้ เอาละครับทุกคน ตอนนี้ก็ล้างรถเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงสามสิบสามนาทีนะครับ ก็ ล้างเสร็จแล้วเนาะ ก็ได้สภาพประมาณนี้ ถือว่าสวยนะครับ เงา โอเคเลยแหละ ติดตรง ไม่มีตูดหลังเนี่ยครับ ไม่มีกันชนหลัง โอ้ เซ็งนิดหน่อย แต่โอเคครับ ยังโอเคอยู่ อืม เงาอยู่ครับ ใช้ได้ใช้ได้ โอเค เดี๋ยวเดินทางไปมอกันต่อนะครับ ก็ ระยะทางอยู่ประมาณ สิบกิโล ระยะทางประมาณสิบกิโลก็จะถึงมอแล้ว ก็ไปกันครับทุกคน ปึ๊บ เอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็ถึงมหาลัยกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ รถเราก็ยังเงาอยู่นะ ดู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 เงาแว้งเลย นี่ fitment fitment ดูข้างหน้าดูข้างหน้า ผมว่าข้างหลังมันเตี้ยกว่าข้างหน้านะแล้วแบบ เหมือนท้ายมันจมมาแหละ นิดนึงนิดนึงแต่ว่าโอเค ใช้ได้อยู่ เนี่ยแต่ผมว่าข้างหน้ามันสูงไปหน่อยอะอยากได้ข้างหน้าลงมาหน่อย ให้มันเท่ากับข้างหลังมันจะสวยกว่านี้ ตอนนี้ผมว่าข้างหลังมันจมมันเหมือน เหมือนข้างหลังมันหนักกว่าข้างหน้าตอนนี้ ก็โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรียนเสร็จก็ค่อยว่ากันเนาะ จัดไปครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา ห้าโมงครึ่งนะครับก็เรียนเสร็จแล้วก็กำลังเดินทางกลับบ้านนะครับ ตั้งแต่ชนมาเนี่ยรถผมเหมือนศูนย์ไม่ตรงนะ เหมือนแบบมันต้องหักขวาไว้ตลอด เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ถึงบ้านแล้วนะครับจริงๆถึงสักพักแล้วแหละแต่ลืมถ่าย ก็ นี่นะ รถเราก็ ถึงบ้านโดยสวัสดิภาพวันนี้ไม่มีการอุบัติเหตุหรืออะไรทั้งนั้น แล้วก็ขอให้ไม่มีอีกต่อไปเรื่อยๆนี่ผมเอาสีมาแต้มไว้เมื่อกี้ เห็นไหม จริงๆแตกยาวเลยตรงนี้ก็บุบเนี่ยบุบ เป็นบุ๋มลงไปเลยอ่าตรงนี้ชัดเลย มันก็สีแตก สีแตกบุบบุบ อืม ก็ความเสียหายก็ กันชนหลังทั้งหมด เสียหาย แล้วก็ตรงนี้ แก้มข้างแล้วก็มีล้อ ล้อที่เราเพิ่งทำสีใหม่ไปไม่ถึงสองอาทิตย์มั้งครับแล้วก็สภาพนี้เลย เนื้อมันหายไปเลยทุกคน เนี่ย แล้วรู้สึกว่าล้อมันไม่ balance กันเลยตอนนี้ครับแล้วแบบ รู้สึกสั่นๆสั่นๆจากล้อเนี่ย อืมก็นี่ทรงที่เราใช้งานก็ ไม่เตี้ยมากนะ แต่จริงๆมันเตี้ยกว่านี้แต่ผมเอา ยางอะไหล่ออกเมื่อกี้ถึงบ้านแล้วผมก็ยางอะไหล่เอาของทุกอย่างออกหมดเลยเพราะว่าหลังมันจมแล้วมันไม่สวย อืม ฝั่งนี้มันประมาณ ประมาณสองนิ้วมันจอดเอียงอยู่แหละ อ่าแล้วก็มีกล้องหน้ารถแล้วจาก เหตุการณ์ชนครั้งแรก อ่ะ ไอเหตุการณ์ที่ชนเนี่ย สองวันนะสองครั้งคือ ครั้งแรกก็คือล้อกับแก้ม ครั้งที่สองก็คือล้อกันชนผมหลุดไปเลย ทั้งแผง ผมโดนชนเนาะก็ ทำอะไรไม่ได้เขาไม่ยอมรับผิดไม่อะไรด้วยอ้างตัวเป็นทนายทำตัวกลางมาก เอาละครับทุกคน ตอนนี้ผมก็เอารถมาแก้อาการศูนย์เอียงนะ ก็มาตั้งศูนย์ นี่ที่ร้านนี้นะครับ ผมเคยเอารถอีกคันหนึ่งมาตั้งแล้วนะ ก็ work นะครับที่นี่ตั้งสี่ล้อแล้วราคาดีแล้วก็ทำแล้วจบครับ ผมไปทำที่อื่นมาสามสี่ที่อะไรเงี้ยแม่งไม่จบ พอมาที่นี้จบโอเค ก็เลยเอาคันนี้มาตั้งนะครับ ก็เดี๋ยวเรามารอดูผลสรุปตอนสุดท้ายกันดีกว่าเนาะ รอตั้งเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเอาไป test กัน นี่ครับ ตอนนี้ช่างเราเอารถเราออกไป test นะครับ เสร็จแล้วครับทุกคนตอนนี้ก็ เดี๋ยวเราลองกลับบ้านไป test กันเนาะก็นี่นะครับก็ตั้งศูนย์เสร็จแล้วนะ ประมาณนี้ ตอนแรกที่เข้ามาตั้งก็คือพวงมาลัยต้องเอียงขวาไว้ตลอดรถถึงจะวิ่งตรงนะ ตอนนี้ก็ตรงละเนี่ยถ้าเกิดพวงมาลัยตรงรถก็วิ่งตรงปกติเนี่ยอืมปกติมันต้องเอียงตลอด ตอนนี้ไม่ต้องละโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเท่านี้นะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ คลิปนี้ไม่ค่อยมีอะไร เพราะไม่ได้แวะไหนอะไรยังไงเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าถ้าแวะไหนหรืออะไรยังไงเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูเนาะ ก็ใครมีคำถามสำหรับรถคันนี้หรือรถรุ่นนี้อะไรยังไงก็ได้ถามมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมตอบให้ถ้าเกิดผมรู้นะ ผมจะพยายามช่วยตอบให้ แต่ตอนนี้หาสปอนเซอร์ซ่อมท้ายนะ ใครมีสปอนเซอร์ใจดีให้ก็จะเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ <laughs> โอเค ก็ไปเจอกันใหม่ครับทุกคน สวัสดีครับ